ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในกามาทีนวกถาจากอนุปุพพิกถาค่ะ ซึ่งยังไม่จบค่ะ เราได้ศึกษาเรื่องราวของสัตว์อบายทั้งสี่ ซึ่งขณะนี้ก็คิดว่าคงจะจบในเรื่องของเปรตไปส่วนหนึ่งนะคะ เพราะการจะศึกษาทั้งหมดนั้นก็คงจะเป็นเรื่องยาก ก็ขอให้ไปร่วมกันศึกษาในเปตวัตถุในพระไตรปิฎกเล่มที่ สี่สิบเก้า ของมหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะ เราจะได้อ่านกันอย่างจุใจ และที่สำคัญคือจะได้รู้ว่าเราจะต้องงดเว้นข้อประพฤติใดๆ แน่นอนค่ะ นั่นก็คืองดเว้นจากการประพฤติที่เป็นไปในอกุศลกรรมบททั้งสิบนั้นล่ะค่ะ เราจะได้ศึกษาอย่างละเอียดเลยว่าทุกโทษในแต่ละข้อนั้นมีมากมาย และเมื่อพ้นจากเปรตแล้ว จะไปที่ไหนอย่างไรอีกนั้น ก็ด้วยอำนาจบุญและบาปที่ได้สั่งสมไว้แล้วนั้นเองค่ะ ฉะนั้นเมื่อตกไปสู่อบายแล้ว พระบรมศาสดาจึงบอกว่าเป็นเรื่องยากเหลือเกินนะคะ ที่กลับมาสู่สุคติภูมิฉะนั้นเราขณะนี้ได้โอกาสอันประเสริฐแล้ว เป็นที่ตั้งเริ่มต้นที่จะไปสู่การพ้นจากทุกข์ค่ะ ไม่ใช่แค่จะไปเพียงหวังเพื่อสุคติเท่านั้นใช่ไหมคะ พวกเราจึงได้ศึกษากันอย่างขมักเขม้น และมีจิตโสมนัสยินดีที่จะศึกษาต่อไปจนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพานตามเยี่ยงอย่างของหมู่พระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านรักการศึกษาพระสัทธรรมยิ่งด้วยชีวิตค่ะ เราก็เช่นกันใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มาศึกษาในเรื่องของอสุรกายภูมิ อกุศลกรรมที่สัตว์ทั้งหลายทำไปด้วยโลภะเจตนา มากด้วยอภิชฌาคือความอยากได้นั่นเองนะคะ เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นประกอบทุจริตด้วยการปล้นขโมย หรือฉ้อโกงทรัพย์สมบัติของผู้อื่น หรือถือเอาของสงฆ์มาเป็นของตน มีความอิจฉาริษยา ปรารถนาทำลายล้าง หรือเห็นผู้อื่นทำความดีก็ไม่พอใจ ซึ่งพวกเรานั้นตรงกันข้ามใช่ไหมคะ เรายินดีพอใจกับกุศลที่บุคคลอื่นได้กระทำเพราะรู้คุณค่าของการอนุโมทนาและร่วมกันแสดงความยินดีในความดีที่ผู้อื่นได้กระทำไว้แล้วอันมีแบบอย่างของพระอริยะทั้งหลายที่ได้กระทำเป็นตัวอย่างค่ะแม้เทพธิดาซึ่งเป็นเพื่อนของนางวิสาขานั้นเธอไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นอุบาสิกาวิสาขานั้นได้เจริญกุศลสร้างเสนาสนทานอันประณีตพร้อมทั้งเครื่องบริขารทั้งปวงที่ประณีตยิ่งเธอมีจิตโสมนัสยินดีอย่างมากในที่สุดเมื่อตายไปแล้วก็ได้เกิดในเทวโลกและอลังการด้วยปัจจัยทั้งสี่เพราะเหตุแห่งโสมนัสยินดีในกุศลเจตนาอันประณีตของผู้อื่นค่ะเมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วเราก็คงไม่มีความอิจฉานะคะละลดความอิจฉาในการที่เห็นผู้อื่นได้เจริญกุศลค่ะ คนที่เป็นอสุรกายนั้นมีความอิจฉาริษยาปรารถนาทำลายล้างหรือเห็นผู้อื่นทำความดีก็ไม่พอใจ เพราะเป็นคนมากด้วยความพยาบาทมีความเห็นผิดว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลโลกหน้าไม่มีเป็นต้นย่อมส่งผลให้ไปเกิดในโลกของอสุรกายซึ่งทำกรรมคล้ายคลึงกับสัตว์ที่ไปเกิดเป็นเปรต ผิดกันที่ว่าเปรตย่อมประสบกับทุกขเวทนาเพราะความหิวโหยอาหารบังเกิดความแสบร้อนในท้องเพราะถูกไฟในกายเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาเปรียบเหมือนไฟที่ไหม้อยู่ในโพรงไม้ เราถ้าเคยอยู่ในชนบทแล้วคงเห็นไฟที่ไหม้อยู่ในโพรงไม้ที่มีผู้ไปจุดเพื่อเอาน้ำมันให้มันไหลลงมาค่ะโดยเฉพาะต้นยาง แต่อสุรกายหรือที่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวินิบาตประสบทุกขเวทนาเพราะความกระหายน้ำในบางครั้งตลอดเวลานานสิ้นกาลสองถึงสามพุทธันดรไม่เคยได้น้ำแม้แต่หยาดเดียวบางทีเห็นบ่อบึงและแม่น้ำก็ตะเกียกตะกายเข้าไปหวังจะได้ดื่มกินแต่พอเข้าไปใกล้ท้องน้ำนั้น กลับกลายเป็นทรายหรือแผ่นศิลาอันแห้งผาก ซ้ำเป็นเพลิงเผาผลาญให้เสวยทุกข์ คือมีความกระหายน้ำยิ่งขึ้น มีเรื่องเล่าว่าในครั้งที่เป็นมนุษย์ พาลชนคนหนึ่งประกอบแต่อกุศลทุจริต ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เมื่อสิ้นชีพลงไปเกิดในอสุรกายภูมิ มีรูปร่างน่าเกลียด มีความรู้สึกกระหายน้ำเป็นกำลัง พอเห็นน้ำในแม่น้ำก็รีบลงไป หวังจะได้ดื่มให้สมกับความกระหายมานาน แต่อกุศลวิบาก บันดาลให้น้ำในแม่น้ำนั้นบังเกิดเป็นพื้นทราย อสุรกายนั้นเดินไปบนพื้นน้ำ ประดุจว่าเดินไปบนแผ่นดิน ความทุกข์ทรมานในโลกมนุษย์นั้น เมื่อเราหิวน้ำน้อยมากนะคะ เมื่อเทียบกับความหิวของอสุรกาย เมื่อปรารถนาจะได้น้ำดื่ม เพราะเวลายาวนานเป็นพุทธันดรบ้าง ก็ยังไม่มีโอกาสได้ดื่มน้ำ ไปเห็นแม่น้ำนั่นแหละ แต่กลายเป็นแผ่นดิน ทั้งๆที่ความจริงนั้นคือแผ่นน้ำค่ะ แต่ด้วยเหตุบาปที่สร้างเอาไว้ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะได้น้ำนั้นมาดื่มกินได้ค่ะ ในตอนเช้าวันนั้น มีภิกษุสามสิบรูป เดินเลียบฝั่งแม่น้ำ เพื่อไปบิณฑบาต ได้เห็นอสุรกายเดินอยู่บนผิวน้ำ เกิดความสงสัย จึงหยุดถามว่า เหตุใดท่านจึงเดินบนผิวน้ำได้ อสุรกายตอบว่า ตนปรารถนาจะหาน้ำดื่ม ครั้นเห็นแม่น้ำเข้ามา หมายว่าจะดื่มกิน เพราะหิวกระหายมานานแล้ว แต่มาถึงน้ำก็หายไปหมดสิ้น ขอพระคุณเจ้าบอกข้าพเจ้าหน่อยเถอะว่า น้ำมีอยู่ณที่ใด ภิกษุเหล่านั้นพากันแปลกใจกล่าวว่า ก็ท่านเดินอยู่บนน้ำ แต่ท่านยังไม่เห็นน้ำเลยหรือ ภิกษุทราบความเป็นมาของอสุรกายแล้ว เกิดความเมตตากล่าวว่า ท่านจงมานอนที่พื้นทรายนี้ เราทั้งหลายจะให้ท่านได้ดื่มน้ำ ภิกษุเหล่านั้นตักน้ำจนเต็มทั้งสามสิบบาท แล้วค่อยเทลงในปากของอสุรกาย อันมีช่องเล็กเท่ารูเข็ม ด้วยความยากลำบาก จนกระทั่งสายเกือบหมดเวลาภิกขาจารก็ยังไม่สำเร็จ เราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า อสุรกายมีปากเท่ารูเข็ม นี้ก็เป็นตัวอย่างของทุกโทษแห่งทุจริตกรรมค่ะ และเมื่อภิกษุเหล่านั้นถามว่าท่านพอสิ้นความกระหายบ้างหรือยัง อสุรกายสั่นศีรษะ ภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้น บังเกิดความสังเวชใจ แต่มิรู้ว่าจะช่วยได้ด้วยประการใด จึงละจากอสุรกาย เดินทางเข้าละแวกบ้าน เพื่อบิณฑบาตตามสมณวิสัย ค่ะ เมื่อเราฟังอย่างนี้ก็คงเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่ากุศลกรรมก็ให้ผลเป็นอกุศลกรรมวิบากนั่นเอง แม้จะหิวกระหายเพียงไร อยู่บนน้ำก็เห็นเป็นแผ่นดินนะคะ ยังดีนะคะที่ไม่ถูกไฟเผาจนไหม้เกรียมตายไปแล้วเกิดใหม่ นี้เป็นแค่ความทุกข์ทรมานที่ต้องทนหิวไปเป็นเวลายาวนาน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสิ้นกรรม ซึ่งขณะนี้ผ่านมาแล้ว สองพันหกร้อย กว่าปี ไม่ทราบว่าท่านเหล่านั้นจะสิ้นกรรมแล้วยัง และบุคคลเหล่านี้ก็เป็นแบบให้เราได้รู้ใช่ไหมคะว่าอกุศลกรรมแม้เล็กแม้น้อยนั้น ก็จงอย่าทำเลย จงประพฤติธรรมเถอะ เมื่อเกิดเป็นสัตว์อบายแล้ว ประโยคะก็ไม่สามารถที่จะปรุงแต่งให้เป็นสมบัติขึ้นมาได้เลย คติก็เป็นคติวิบัติแล้ว อุปธิคือร่างกายก็น่าเกลียดน่าชังผอมแห้งแรงน้อย เพราะไม่ได้กินแม้อาหารและน้ำต้องหิวโหยกระหาย ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นกรรมค่ะ ประโยคะนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ ว่าจะมีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรมอย่างที่เราเป็นๆกันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะแค่จะแสวงหาอาหารเพื่อดำรงซึ่งชีพในความปรารถนานั้นก็ไม่ได้แล้ว มีแต่ความหิวกระหายอยู่ร้อยปีพันปีแสนปี หรือเป็นพุทธันดรค่ะ แล้วเราขณะนี้ได้ทั้งกาละคติ อุปธิและประโยคะที่เป็นสมบัติ ได้ความเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสทั้งศึกษาธรรมปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนได้ เราจึงควรเจริญกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนที่เป็นอยู่นานย่อมเป็นอยู่ได้เพียงร้อยปี หรือจะอยู่เกินได้บ้างก็มีน้อย อายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อย คนดีควรดูหมิ่นอายุนั้นเสีย ควรประพฤติดุจคนที่ถูกไฟไหม้บนศีรษะฉะนั้น การที่จะไม่มาแห่งมัจจุราช ไม่มีเลย เรานั้นเป็นผู้ที่ศึกษาพระสัทธรรมมาพอสมควรนะคะ ในการเจริญกุศลต่างๆนั้น ผู้มีปัญญาต้องรู้ความประสงค์ ปราศจากความตระหนี่ ย่อมให้ทานในการที่ควรให้ค่ะ เพราะผู้ให้ทานตามกาล ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ซื่อตรง ผู้คงที่ทักษิณาของทายกนั้น ย่อมมีผลไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใด ย่อมอนุโมทนา หรือช่วยเหลือในทานนั้น ทักษิณาทานนั้น มิได้มีผลบกพร่องไป เพราะการอนุโมทนา หรือการช่วยเหลือนั้น แม้ชนทั้งหลายที่อนุโมทนา หรือช่วยเหลือ ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย เพราะเหตุนั้น ทายกจึงควรเป็นผู้มีใจไม่ท้อถอย ให้ทานในที่ใดมีผลมาก ควรให้ในที่นั้น บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ชนี้แลค่ะ จากอังคุตตรนิกายปัญจกานิบาตค่ะ เราเป็นผู้มีบุญและได้สั่งสมไว้ดีเหลือเกินค่ะ จึงได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงชี้แนะให้เจริญกุศล งดเว้นจากการทุจริต ซึ่งเป็นเหตุให้ไปสู่อบายทั้งสี่ค่ะ รวมทั้งทรงชี้ทางแห่งสุคติทั้งหลาย ด้วยกุศลหลากหลายนานาประการ ที่มีความละเอียดลุ่มลึก เบื้องต้นด้วยทานกุศล ศีลกุศลนะคะ และท่ามกลางด้วยสมาธิกุศล ซึ่งเป็นเหตุแห่งการไปสู่พรหมโลก แต่ในศาสนาของพระชินเจ้านั้น ในเรื่องของสมถะเป็นบาทฐาน เพื่อจะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนา เพื่อออกจากโลกทั้งปวง ซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางสายเดียว เป็นทางสายเอกอันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ และสัมมาสติค่ะ ซึ่งไม่มีศาสดาใดนะคะ ที่จะตรัสแสดงได้ หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เดรัจฉานภูมิ สัตว์ในเดรัจฉานภูมิเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างปรากฏให้เห็น และเกิดไม่เป็นที่ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง บางก็แทรกแซงอยู่ตามร่างกายของมนุษย์ อยู่ตามบ้านเรือน บ้างก็เป็นสัตว์ที่อยู่ตามป่าตามภูเขา บ้างก็อยู่ในหนองน้ำลำธาร อยู่ในพื้นดิน ในอากาศ พื้นปฐพีที่เราอยู่ ในเวลานี้มีสัตว์เดรัจฉานอาศัยอยู่มากมาย แบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ สัตว์ไม่มีขา ได้แก่ งู ปลาไหล ไส้เดือน เป็นต้น สัตว์สองเท้า ได้แก่ นก เป็ด ไก่ เป็นต้น สัตว์สี่เท้า ได้แก่ ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นต้น สัตว์มากเท้า ได้แก่ กิ้งกือ ตะขาบ หนอน เป็นต้น ชีวิตของสัตว์เดรัจฉาน มีความเป็นอยู่ลำบากยากเย็นยิ่งนัก เพราะเป็นสัตว์ที่มีภัยแห่งชีวิตรอบด้าน ต้องแสวงหาที่กินที่นอน ต้องคอยระแวดระวังภัยจากมนุษย์และสัตว์ที่ใหญ่กว่าเนืองนิด สัตว์ที่มาเกิดในภูมินี้ ไม่ว่าจะไปทางไหน ก็ไปในสภาพตามขวาง หรือตามยาว คือคว่ำอกไปทั้งสิ้น นอกจากร่างกายจะมีสภาพไปอย่างขวาง จิตใจก็มีสภาพขวางอีกด้วย คือขวางจากมรรคผลนิพพาน เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน แม้ว่าจะมีคุณงามความดีสักเท่าใด และจะมีน้ำใจประเสริฐสักเพียงไหน ก็ไม่มีโอกาสจะบรรลุอมตะธรรม อย่างมากที่สุดก็ได้เพียงสวรรค์สมบัติค่ะ ในธรรมบทภาคหนึ่ง หน้าเจ็ดสิบสี่ถึงหน้าเก้าสิบ เรื่องช้างปาริเลยกะ สมัยหนึ่ง ที่โคสิตาราม ภิกษุวินัยธรกับธรรมกถึกชาวโกสัมพี มีเรื่องถกเถียงกันเรื่องน้ำชำระ รูปหนึ่งว่าเป็นอาบัติ อีกรูปหนึ่งว่าไม่เป็นอาบัติ ความแตกร้าวมีมากขึ้นเป็นสองฝ่าย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนให้สามัคคีกัน แต่ภิกษุเหล่านั้นก็มิได้เชื่อฟัง พระพุทธองค์จึงเสด็จหลีกออกไปจำพรรษาที่ควงไม้ศาลาใหญ่ในราวป่ารักขิตวัน พญาช้างปาริเลยกะ ละออกจากฝูง เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา จึงเข้าไปทำพื้นให้เรียบ ถือกิ่งไม้ด้วยงวง กวาดบริเวณโคนไม้ให้เป็นที่ประทับ ตักน้ำใช้น้ำฉันมาเตรียมไว้ ในเวลาสรงน้ำก็สีไม้แห้งด้วยงวงให้ไฟติดใส่ฟืนให้ไฟลุกขึ้นเผาศิลาให้กองไฟนั้นกลิ้งก้อนศิลาไปด้วยท่อนไม้ทิ้งลงในแอ่งน้ำน้อย หย่อนงวงลงไป รู้ว่าน้ำร้อนแล้วมาทูลพระพุทธองค์ให้ไปสรงน้ำในที่นั้นเมื่อพระองค์จะเสด็จเข้าบ้านเพื่อบิณฑบาตก็นำบาตรไปวางไว้บนกระพองตามเสด็จครั้นถึงหมู่บ้านพญาช้างยืนคอยพระพุทธองค์จนกว่าจะเสด็จกลับจากบิณฑบาตเมื่อเสด็จถึงจะรับบาตรไปวางลงณที่ประทับถวายงานพัดด้วยกิ่งไม้แสดงวัดอยู่ในเวลากลางคืนก็ถือท่อนไม้ใหญ่ด้วยงวงเดินไปมาจนกว่าอรุณจะขึ้นเช้าขึ้นก็ถวายน้ำสรงพระพักตร์พญาช้างดูแลปรนนิบัติพระบรมศาสดาจนตลอดพรรษาเราฟังแล้วการปรนนิบัติอย่างนี้น่าจะเป็นโอกาสอันประเสริฐอย่างยิ่งในชีวิตในอัตภาพนี้ของท่านใช่ไหมคะ แม้จะเป็นช้างแต่เป็นช้างที่ฉลาดมากเหลือเกินรู้กาลเวลาและกุศลที่เจริญอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะเราเป็นมนุษย์ก็ควรศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนให้ต่อเนื่องตลอดเวลาที่รู้สึกตัวอยู่ค่ะทั้งก่อนนอนก็เจริญกุศลด้วยดังบทพรรณนาที่กล่าวว่านอนอย่างมีสติเป็นอย่างไรที่เคยศึกษาร่วมกันไปแล้วค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ